เวลาที่ตีผู้ใหญ่เขาตียังไงลูกเวลาเขาเคล็ด เขาอยากทำโทษเพื่ออยากให้เด็ก
ทำให้เด็กจำแต่ว่าเด็กก็ยังทำอยู่ดี
แล้วการลงโทษแบบไหนที่คิดว่าไม่โอเคไม่ไม่อยากให้ผู้ใหญ่ทำ
ตี
ตี ตีเหมือนกันครับ
เวลาที่ตีผู้ใหญ่เขาตียังไงลูกเวลาเขาเคล็ด ตีเพี้ยเพี้ยเลยเอาอะไรตีมือหรือว่าใช้ใช้สิ่งของตี
<laughs>
มือค่ะ
ใช้มือใช่ไหม
เขาบอกว่าเขาก็เจ็บนะ
คุ อ่าอ่า
เขาก็เจ็บนะแต่เขาก็ตีหนูก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
เออเออเดี๋ยวจะถามนิดนึงแล้วแล้วถ้าในเมื่อผู้ใหญ่เขาเจ็บแล้วเขาก็จะตีเราเนี่ยคิดว่าเขาคิดอะไรอยู่ทั้งนั้นที่เขาเจ็บแต่เขาก็ก็ต้องตีเรา
ทำให้เด็กจำ
ทำให้เด็กจำ
ให้เด็กจำอ่า
แต่ว่าเด็กก็ยังทำอยู่ดี
อ้าว
<laughs>
แล้วถ้าอย่างนั้นผู้ใหญ่ควรทำยังไงลูก
ควรจะพูดดีๆค่อยทำโทษ เด็กจะได้เข้าใจ
เอ่อ
ผมพูดเลยตีคือสิ่งที่แบบเลิกยังไงต้องเลิก มันจะชินไปเลยครับถ้าใช้เยอะเกินไป
อ๋อคือเด็กจะเกิดอาการดื้อการตี ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเกิดทีหลังฟังหนูหน่อยได้ทาง YouTube Superjeew Official และ Podcast ทั้ง YouTube Podcast Spotify และ Apple Podcast นะครับ